สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ จากข่าวที่ตำรวจญี่ปุ่นจับกุมคนไทย อายุ ห้าสิบสาม ปี ก่อเหตุแทงชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสองราย ที่เมืองโยโกฮาม่าในประเทศญี่ปุ่น ที่ออกข่าวผ่านสื่อหลายสำนัก สองสาม วันที่ผ่านมานี้ หากเราอ่านพาดหัวข่าวก็คงจะรู้สึกตกใจ และก็คงจะไม่สบายใจจากข่าวนี้นะครับ เพราะคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะเกรงว่าอาจจะกระทบความรู้สึกของคนญี่ปุ่นจากกรณีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สำหรับรายละเอียดของข่าวนั้นก็มีการรายงานว่ามีคนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งใช้เท้าถีบรถจักรยานล้มที่หน้าร้านอาหารไทย คนไทยในร้านอาหารนั้นก็เลยออกมาสอบถามชาวญี่ปุ่นกลุ่มนั้นว่าทำไมถึงถีบรถจักรยานล้ม หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทและจบลงด้วยมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงคนไทยถูกตำรวจญี่ปุ่นจับกุมตัวไป สื่อของญี่ปุ่นเองก็ออกข่าวอย่างตรงไปตรงมา มีการลงคลิปวิดีโอที่มีคนเห็นเหตุการณ์และบันทึกคลิปวิดีโอไว้ได้ และก็มีการไปสัมภาษณ์ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ภายหลังคนไทยที่ถูกคนญี่ปุ่นกลุ่มนั้นทำร้ายก็ให้ข้อมูลว่าคนญี่ปุ่นกลุ่มนั้นเป็นพวกยากุซ่า เดินโวยวายถีบรถจักรยานที่จอดอยู่หน้าร้านอาหารไทยบริเวณนั้นล้มไปหลายคัน จนมาถึงร้านอาหารไทยร้านสุดท้าย คนญี่ปุ่นกลุ่มนี้ก็ถีบรถจักรยานที่จอดอยู่หน้าร้านจนกระเด็นล้มไป ลูกค้าคนญี่ปุ่นที่นั่งกินข้าวอยู่ก็เห็นเหตุการณ์โดยตลอด เขาก็เลยออกมาพูดจาสอบถามดีๆกับชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้ว่ามาถีบรถจักรยานให้ล้มทำไม แล้วได้รับคำตอบว่าเกลียดคนไทยกลับประเทศไทยไปให้หมด ร้านอาหารแถวนี้ด้วยปิดให้หมด เพราะพวกเขาเป็นเจ้าของประเทศ หลังจากนั้นเขาก็ถูกชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้ห้าคนเข้ามาล็อกแขนล็อกขาแล้วก็ลุมทำร้ายจนในที่สุดน้องที่ทำงานในร้านเลยใช้มีดแทงคนญี่ปุ่นที่มาลุมทำร้ายเพื่อช่วยเหลือตัวเขา ซึ่งเขาก็ยังมีอาการมึนๆจากการถูกลุมทำร้ายอยู่เลย และก็อยากจะขอความเห็นใจ เพราะไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร ตัวเองเป็นพ่อค้าเปิดร้านอาหารก็อยากทำมาหากินเท่านั้น และสำหรับคนญี่ปุ่นเองเมื่อเห็นคลิปวิดีโอของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ บางคนก็รู้สึกเห็นใจคนไทย เพราะไม่ได้เป็นฝ่ายที่เริ่มก่อเรื่องก่อน บางคนถึงแม้จะเห็นใจ แต่ก็บอกว่าการก่ออาชญากรรมที่ประเทศญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก บางคนก็บอกว่าถือเป็นการป้องกันตัว แต่ก็ไม่น่ารุนแรงถึงขนาดต้องใช้มีด บางคนก็รู้สึกอับอายแทนคนญี่ปุ่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ บางคนที่มีเพื่อนเป็นคนไทยก็รู้สึกอับอายไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนคนไทยฟังได้ยังไง นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่คนญี่ปุ่นเขาแสดงความเห็นหลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอ และการสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่สื่อของญี่ปุ่นนำเสนออย่างตรงไปตรงมา ก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เลยทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนไทย แม้จะไปก่อเหตุทำร้ายคนญี่ปุ่นก็ตาม และหากเราดูจากคลิปวิดีโอแล้วก็น่าเห็นใจคนไทยนะครับที่เราเป็นฝ่ายถูกหาเรื่องก่อน แล้วก็ถูกลุมทำร้ายก่อน คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็คงไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร ยิ่งต้องออกไปทำมาหากินที่ต่างประเทศ ก็คงต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษ คงไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาให้กับประเทศที่ตนเองไปทำมาหากินอยู่ โดยเฉพาะคนที่ถูกจับกุมในเหตุการณ์นี้อายุ ห้า ห้าสิบสาม ปีแล้ว ไม่ใช่เป็นวัยรุ่นเป็นวัยที่กำลังคึกคะนองอะไร หากไม่เหลืออดจริงๆ ก็คงไม่ถึงกับต้องใช้อาวุธมาทำร้ายกัน แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจะเป็นแก๊งยากุซ่า ก็คงจะได้รับการดูแลจากทางการญี่ปุ่นเหมือนกับคนญี่ปุ่นทั่วไป ขณะนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของประเทศญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นกำลังสอบปากคำผู้ต้องหาและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆอยู่ และสถานทูตไทยในญี่ปุ่นก็เข้าไปดูแลคนไทยที่ตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว แต่ก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับที่น่าเป็นห่วง เพราะคนไทยเราไปมีเรื่องกับแก๊งยากุซ่าเนี่ยแหละครับ ถึงขนาดใช้อาวุธมีดไปแทงคนของเขาบาดเจ็บและก็เสียชีวิต ก็ไม่รู้ว่าจะมีการล้างแค้นการแก้แค้นเกิดขึ้นตามมาหรือเปล่า ถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับสำหรับความปลอดภัยของคนไทยที่ไปทะเลาะวิวาทกับแก๊งยากุซ่า หรือผลกระทบอื่นๆที่ร้านอาหารไทยร้านนี้อาจจะได้รับหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้ยังไงกันบ้างครับร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปและก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของสารพัดสารพันกันด้วยนะครับหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกับสารพัดสารพันได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ